กว่าจะมีวันนี้ใช้เวลากี่ปีเป็นคำถามที่อยู่ในใจของใครหลายๆคน แล้วทุกท่านคิดเห็นเช่นไรกับการหันมาทำเกษตรสวนทาง คืนถิ่นเกิด ที่ได้เพียงความสุขแล้วเมื่อไหร่จะได้ทุนคืนถ้าทุกท่านอยากรู้มาฟังคลิปนี้พร้อมๆกัน อาชีพการเกษตรยังคงมีเสน่ห์แรงไม่เสื่อมคลาย ที่ดึงดูดความสนใจจากผู้ประกอบอาชีพอื่น โดยเฉพาะผู้ที่มีเงินเดือนประจำที่เรียกว่า มนุษย์เงินเดือน ถึงแม้จะมีค่าตอบแทนที่ค่อนข้างสูง แต่ก็จะต้องแลกด้วยปัญหาสารพัดคล้ายๆกัน เช่นความเครียดอันเนื่องมาจากการทำงานที่จะต้องได้ผลงานตามเป้าหมาย ขาดการออกกำลังกายและโรคภัยรุมเร้าด้วยปัญหาดังกล่าว จึงมีบุคคลเหล่านี้มองหาทางออกและเห็นว่าอาชีพการเกษตรน่าจะเป็นวิถีที่จะสร้างอาชีพ และสร้างความสุขให้แก่ตนเองได้อย่างยั่งยืน เช่น คุณแอดวัชรมณฑลชาวบ้านหลันแต้ตำบลเทพรักษาอำเภอสังขะจังหวัดสุรินทร์ที่ยอมทิ้งเงินเดือนหลักหมื่นกลับมาทำการเกษตรที่ตัวเองรักที่บ้านเกิด ในพื้นที่9ไร่ได้ปรับมาทำในรูปแบบไร่นาสวนผสม โดยใช้ชื่อว่าสวนน้องแฝด โดยทำเกษตรแบบในตัวเองคิดอย่างไรทำอย่างนั้น ไม่มีแบบแผน และพอจะมีความรู้พื้นฐานอยู่บ้าง น่าจะทำได้ไม่ยากปรากฏว่าปีแรกขาดทุนย่อยยับล้มเหลวอย่างสิ้นเชิง เพราะทุกอย่างต้องลงทุนทั้งค่าขุดบ่อเจาะน้ำบาดาลค่าไฟสารพัดค่าใช้จ่าย โดยเริ่มจากปลูกไผ่และปลูกกล้วยและปลูกมะพร้าว เนื่องจากแล้งมากไผ่ก็ไม่ค่อยออกหน่อ กล้วยก็ไม่ยอมโตปลูกมะนาวใบก็ไม่ค่อยเหลือหนอนกินใบหมด ดูแลไม่เป็นตายในที่สุดแต่อาศัยว่าใจรักจึงได้นำลิ้นจี่มาปลูกอีก 40 ต้น ทุเรียนอีก 150 ต้นมาปลูกแซมปลูกเสริมทดแทนไปเรื่อยๆ นอกจากนี้ยังปลูกเสริมด้วยไม้ผลอื่นๆ อย่างละต้น2ต้น อาทิมังคุดมะม่วงขนุนเงาะลำไยมะปรางน้อยหนา เรียกได้ว่าในแปลงเดียวมีต้นไม้หลากหลายสายพันธุ์อยู่รวมกัน พอผ่านมา 5 ปีเริ่มได้ผลผลิต โดยเฉพาะปีนี้ลิ้นจี่ออกลูกติดผลขายได้กว่า 300 กิโลกรัมไปแล้ว ส่วนทุเรียนก็กำลังออกดอกติดผลปีแรกเช่นกันบางต้นมีมากกว่า 50 ลูก เรียกได้ว่าปีทองของการทำการเกษตรเลยเตรียมรับเงินแสนในอนาคต นี่แหละคำว่าทำเกษตรไม่ได้ง่าย และก็ไม่ยากจนเกินไปถ้าใจเราสู้ สักวันหนึ่งก็ต้องประสบผลสำเร็จแน่นอน